A Night in Chiangmaiค่ะ พาทัวร์โต๊ะข้างเตียงค่ะ
หนึ่งสองสามว้าว อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
เห็นปะ ก็คือกล่องขุมทรัพย์เลยอะ
เออโอ้ my god งดงา
น่ารักมากๆป้าใครจะ
มกินแล้วหลับเลย มันร้องเพลงเองด้วย เออ หยุดที่มาร์ค เออ
กระต่ายกระต่าย
นี่คือเข็มจากดอกเข็ม เดี๋ยวเจ๊จะร้อยไหมยกกระชับ
<laughs>
รู้สึกไหมคะว่ามันกระชับขึ้น
รู้สึกว่าเลยค่ะคุณหมอ
แล้วมึงก็บ่นว่าทำไมมึงไม่มีแฟนสักที
ยิบย่อยตอนนี้เราหลบเข้ามาข้างในก่อนนะคะ เรายังไม่บอกเขาว่าเราจะแอบถ่ายยิบย่อย ตอนนี้เลย ลองน้ำก่อน หนึ่ง สอง สาม ยิบย่อย คุณยิปซีกำลังนั่งดูสารคดีไม่ใช่ดิ นั่งดูเขาเรียกว่าอะไรอะ
ยูทูบเบอร์
เขาเรียกว่า YouTube เกี่ยวกับการปลูกกุหลาบอยู่นะคะ ยิบย่อยวันนี้ขอเสนอตอน A Night in Chiangmaiค่ะ
เย้ ซึ่ง night ของเรานะคะ ก็จะจบลงภายในเวลาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะทุกคน
ขอเล่าคร่าวๆก่อนว่าพวกเรามาเที่ยวเชียงใหม่กับครอบครัวกันนะคะ รอบก่อนหน้านี้เรามากันแล้วพร้อมกับนิโคลัสนะคะ
ใช่ กลับไปดูได้ที่ อี พี นี้
ใช่ แต่รอบนี้เรามาอีกรอบภายในเวลาไม่ถึงเดือน รอบนี้พาพ่อแม่มาเที่ยวนะคะ แล้วก็พวกเราเที่ยวกันไปหมดแล้วค่ะ จะไม่มีการมานั่งทำ vlog เที่ยวแล้วเพราะว่าเหนื่อย แต่วันนี้เราจะมาเปิดชีวิต A Night in เชียงใหม่กันนะคะ ว่าคืนหนึ่งในเชียงใหม่ของยิปซี่แล้วก็ยิปโซ เราทำอะไรกันบ้างนะคะ ไม่มีสาระอะไรทั้งสิ้นนะคะ เราแค่จะมาดูว่าคืนนี้ยังไง recap เที่ยวกันมาหมดแล้ว เมื่อกี้นี้บีกินข้าวแล้วพวกเรากินข้าวแยกกันหมดเลยปามาออกไปกินข้าวข้างนอกบีสั่งกับข้าวมากิน วันนี้เจ๊ขี้เกียจสั่งเจ๊เลยจะกินข้าวที่โรงแรม
ใช่
แต่ก่อนอันนี้ก็มีกินขนมกันจุบจิบอะไรมากมายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมีการพาทัวร์นิดหน่อยด้วย เริ่มต้น
แต่ก่อนอื่น alarm clock ดัง
ว่าอะไรอ่ะ
วันนี้ต้องลงงานตอนหกโมง
อ๋องั้นเธอต้องลงงานก่อน สิ่งแรกที่เกิดขึ้นใน
ใช่
Night in เชียงใหม่คือ
คือโดนศอกทับเท้า คือศอกมึงทับตีนกู นี่ตีนกูค่ะ
คือ คือผ้าห่มมันนิ่มมากอะทุกคนจนจนมันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราทับตีนไปเรียบร้อยแล้วว่าคือไม่รู้ว่าไปทับเตียงเปล่าๆอะ I'm sorry
It's
อ่ะ อย่างแรกที่เธอทำก็คือลงงานก่อน
ใช่
อืม ลงงานไป
ลงงานแต่มันก็ยังไม่ถึงเวลาคือตั้งเอาไว้ก่อนแต่จริงๆต้องลงช่วงหกโมง
ก่อนแค่ไหนเนี่ยกี่โมงเนี่ย อุ้ยสิบนาทีอีกนาน เริ่มต้นจากการพาทัวร์โต๊ะข้างเตียงค่ะ โต๊ะข้างเตียงของเธอ คือ
สิ่งที่ต้องมี must have นะคะ คือน้ำดื่ม เพราะว่าฉันเป็นคนที่กินน้ำเยอะมาก แล้วก็กระหายน้ำตลอดเวลานะคะ ตรงนี้ยังไงก็ต้องมีน้ำ อันที่สองยาสามัญประจำตัวที่ต้องพกเอาไว้ สิ่งที่สามหูฟัง เพราะว่าเรามักจะฟังหูฟังแล้วก็มี night routine ก่อนนอนนะคะ โดยการสวดมนต์นั่งสมาธิ แล้วก็ฟังเสียงต่างๆที่ผ่อนคลายแล้วก็หลับไปแล้วก็กรน <laughs> นะคะ
ใช่ แล้วฉันก็จะเป็นคนที่รับฟังการกลนั่นเอง
การกรนของฉัน
ฉันเลยไม่ต้องใช้หูฟังค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดฉันใส่หูฟังฉันจะไม่ได้ยินเสียงพี่สาวกล
สิ่งที่สี่ก็คือสิ่งที่พลาดมานั่นก็คือสายชาร์จโทรศัพท์เป็นสามัญประจำบ้านทั่วไปค่ะ
โอเค
จ
จบแล้ว
บ นี่
Welcome to cabinet ของยิปโซนี่ไม่ใช่ชุดนอนนะคะ พอดีเมื่อกี้มัวแต่กินทำนู่นทำนี่ซะจนยังไม่ได้อาบน้ำก็เลยลองน้ำอยู่
อืม
cabinet ของเรา น้ำเยอะเหมือนกัน เพราะว่าฝึกกินน้ำเยอะนะคะ ก็จะมีน้ำทั้งแบบอร่อย
อืม ดีมาก
แล้วก็น้ำที่เป็นน้ำเปล่าที่ก็อร่อยเหมือนกันแต่อร่อยแบบน้ำเปล่าคือน้ำฟรีของที่ห้องนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่ยาสามัญแต่เป็นวิตามินเปิดออกมาก็จะเป็นประมาณนี้
นี่วิตามินซีจำได้
ใช่
อันนี้โอเมก้าป่ะพวกน้ำมันปลา
โอเมก้า อันนี้ Evening Primrose
เอาเหรอ เอาที่เธอบอกฉันกิน
ใช่บีลองดูก่อนแต่บีก็ค่อนข้างโอเค แล้วก็อันนี้วิตามินดีกับแคลเซียมแคลเซียมผสมกันแต่จริงๆแล้วอ่ะไอโอเมก้าค่ะบีมีกินอยู่สองแบบ
แคลเซียม
อันนี้คือเป็นแบบโอเมก้า fish แต่ว่ามันมีโอเมก้าอีกอันนึงที่เป็นโอเมก้า
อืม
plant ด้วย
โอ้เหรอเหรอเหรอ
เม็ดมันจะกลมๆกว่านี้หน่อยแต่เป็นยี่ห้อเดียวกันก็คือของ Blackmore นะคะ อันนี้ก็คือทัวร์ cabinet ค่ะ ตอนนี้น้ำน่าจะเต็มแล้วเราไปที่น้ำกันต่อ ต่อมาเราจะมาดู cabinet ของ <sighs> สมอ
มันไม่ใช่ cabinet เว้ย
ง
มันคือ
sink อะ sink เขาเรียกว่าอะไรอะ
สิ่ง
โอเคนี่คือฝั่งยิปซีนะคะ
อืม ใช่
อ่ะ แล้วก็นี่คือฝั่งของยิปโซนะคะ
อ่ะ มาเริ่มการ
มาเลยค่ะ
รีวิวนะคะ สิ่งแรกที่อยู่ตรงนี้ก็คือเครื่องประดับหนึ่ง
อุ๊ย
มีคนมาหา
ทำไมอ่ะเขามา turn over แน่เลย
ใช่
ทุกอย่างมันจริงมากเลย พอดีเรากำลังถ่ายรายการอยู่ขอถ่ายเห็นแค่เท้าได้ไหมคะ
สวัสดี
อ๋อได้ค่ะ
นี่ค่ะพี่พี่เขาเอาขนมแสนน่ารักมาให้ค่ะอ้าน่า
ค่ะ
น่ารั
รักมากกระทงหลงทางหรือเปล่าคะ
ก
หลงมาที่ห้องเราหรือเปล่าคะ
ไม่หลงค่ะ
นี่ดอกอะไรคะ
ดอกเข็มขาวค่ะ
โอ
อุ้ยเข็มขา
้
ว
ย เข็มขาว ได้ค่ะ
thank you นะค
ค่ะ
อันนี้เราไม่ต้อง
ะ
turn over ค่ะ แต่เราขอแค่น้ำ
อีกอีกห้องหนึ่ง
ขอบคุณนะคะ
ค่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
มากค่ะ
มากเลยค่ะ
ฝันดีค่ะ
ฝันดีค่ะ
ค่ะ
ยิปซีแสนสวยกำลังเดินเอาขนม ขนม Good Night ของที่นี่นะคะ
วางไว้ตรงนี้แล้วกัน
ไปวางไว้ตรงนั้นก่อน โอ้โห เหมือนงาน art มากจ้ะแม่
ปรึงมี lighting
อ่ะ จริงๆ สิ่งที่ประทับใจมากๆ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ของการมาพักโรงแรมที่นี่นะคะ นอกจาก Facility จะดีมากๆ
กล้วยน้ำว้า
คือกูประทับใจกล้วยน้ำว้าเขามากค่ะ มันเป็นกล้วยน้ำว้าที่ healthy มากๆ จริงๆซะจนต่อให้ไม่หิวก็อยากกินอะคิดดูดิ กล้วยน้ำว้าเขาแบบ healthy เวอร์กลับไปที่ sink ค่ะ
สิงค่ะ สิง
โอเค กลับมานะคะ อันนี้ก็คือเครื่องประดับของ ยิปซี Minimal World
ใช่แหวนแต่งงานนะคะ
ใช่ค่ะ ฉันไม่มีแหวนแต่งงาน
อืมเดี๋ยวเธอก็มี ต่อไปก็คือยาสีฟัน
อืมพูดไปได้
แล้วก็อันนี้ที่ใช้ประจำนะคะ
ลิปมัน
เอส โอ เอส ช่วยกูเถอะ ช่วยปากกูเถอะอ่ะต่อไปก็เป็นธาตุของฟิสิโอนิดนึงแหละ
เออ ก็
กันแดดอันเนี้ยใช้ค่อนข้างดีมากเลยนะทุกคน เราชอบเนื้อเขามาก แต่ว่ามันจะมีความขาวอะแบบขุยนิด นึง
White cast a little bit
เตือนไว้ก่อนแต่นอกนั้นคือดีงาม
อืม
อันนี้ก็เอาไว้เช็ดเครื่องสำอางนะคะ
อืม ค่ะ
อันนี้เป็น cleanser ที่ใช้อยู่ ซึ่งก็ชอบมากๆ ก็จะใช้อันเนี้ยสลับกับตัว Cetaphil ที่เมื่อก่อนก็คือใช้บ่อย
ค่ะ
ก็งดงามพอๆกัน
อืม
อันนี้เป็นโลชั่นที่เราชอบมากๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นสไตล์แบบไม่มีกลิ่น
ไม่มีสิ่งที่ไม่พึงจะมี
ไม่มีแล้วมันก็ดูน่ารักอะ่ะ ส่วนอันนี้ก็คือน้องที่เราชอบมากเคยพูดถึงไปแล้ว น้อง Glossy
เออ
เออหรือ A
เอ
ที่ไม่ใช่ you ไม่ใช่คุณ แต่ว่าเป็นอีกชื่อหนึ่ง มันเข้ากับชุดนอนของเรา
น่ารักมากเลยอะ
ซึ่งเราก็จะพ่นเลย เพราะว่าเราจะทำการรีวิว ซึ่งปกติ
แต่ว่าเราควรจะรีวิวตอนนี้เหรอคะ คุณจะนอนแล้วคุณมาฉีดน้ำหอมเนี่ยค่ะ อันไหนดมหน่อย อืม หอมดี แต่บิชอบยูมากกว่า
Floral ใช่ you ใช่ไหมอืม
ใช่เขาจะยูมากกว่า มาสู่สิ่งของฉันบ้าง ปกติแล้วบิจะมีลาโรชติดตัวด้วยเสมอ แต่รอบนี้ลาโรชจะบิเก็บไว้บ้าน แล้วก็ซื้อเป็นหลอดเล็กที่เซเว่นพกง่ายๆนะคะ
ครีมกันแดด
แน่นอนว่าก็นี่นะคะ เครื่องประดับ
เครื่องประดับ
เครื่องประดับเซตนี้ที่ใส่ประจำนะคะ ก็จะเป็นเซตหน่อยเยอะหน่อย แต่ว่าชอบมากทุกอันเลยค่ะ เป็นดอกไม้
อืม
เป็นช้าง
ก็จะดูมีความพื้นเมืองหน่อย
แหวนนี้ที่ได้ที่เชียงใหม่ตั้งแต่รอบที่แล้วนะคะ
ๆ น่ารัก
ใช่ ดอกกระดุมทอง
อ่า
ใช่ค่ะ โดน frozen เอาไว้นะคะ เป็นแบบสตาร์ฟเอาไว้ก็ใส่เป็นแบบดอกไม้นะคะ
อืม
แล้วก็อันนี้ก็เป็นดอกไม้เหมือนกัน แต่เป็นดอกไม้ที่ทำจากเปลือกหอยนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ everything flower นะคะ เพราะว่าเราคือดอก
ค่ะ แล้วนี่ดอกอะไรอ่ะ
อันดอกดำอันเนี้ยไม่รู้ว่ามันย่อมาจากลีลาวดีหรืออะไรนะคะ แต่ดอกนี้มันเป็นหินนะคะ มันคือ onyx เป็นของขวัญวันเกิดค่ะ I love it so much แล้วก็ cleanser ที่อ่อนโยนสุดๆ เพราะว่าช่วงหลังๆมานะคะ ดูแลผิวหน้าเรื่องความแพ้ง่ายสิว
อืม
ใดๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะใช้ตัวที่มัน basic ที่เราไว้ใจมากๆนะคะ ก็จะเป็น cleanser อ่อนโยน
ค่ะ
ตัวนี้ hydrating แล้วก็อันนี้ก็ก็
อืม
Smooth E ใช่ใช่เพลินๆชอบ
สมมติอีทั่วไป
แต่จริงๆที่บ้านก็จะใช้เซรั่มต่อด้วย
อืม
Cicaplast ของ La Roche
อ๋อลาโรสตัวเดิม
ใช่แต่ว่าพอดีซื้อมาตัวใหญ่ ไม่ไหวจะพกมาที่เชียงใหม่นะคะแล้วก็
เออ น้องเขาอ้วนไปหน่อย
สิ่งที่ติดมากๆนะคะ หลังๆที่เชื่อว่าพวกเราเป็นเหมือนกันก็คือสกินหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ คือมันมีอันที่เขาส่งมาให้ที่เป็นแบบแพ็คใหญ่บีลองทุกอันบีชอบมากๆเยอะมาก
เออ
แต่อันเนี้ยไปซื้อแยกเอง เพราะว่ามันเป็นตัว ampoule basic อันเนี้ยที่เป็น basic เลยอะ
เอาคนนี้ดังอืมอืม
เออพอบีรู้สึกว่าช่วงนี้หน้าบีต้องการอะไรที่มันแบบ safety แล้วก็แปรงสีฟันที่ต่อให้เรามีแปรงสีฟันของตัวเองบีมาโรงแรมทีไรบีจะเปิดอันใหม่ทุกทีเลยเว้ย
จริงเหรอ
เพราะบีชอบอะบีชอบบอกว่าแต่ละโรงแรมมันไม่เหมือนกันอะรุ่นบางอันก็สีขาวบางอันก็จะเป็นสีแบบ biodegradable อย่างเงี้ย
เออเออ
ใช่แล้วก็ยาสีฟันที่มันมากับอันนั้นเสมอๆแต่ว่ามันจะรสชาติอ่อนเกินไปสำหรับบีบีก็ไม่ค่อยนั้นก็จะมีถุงอันนี้ที่เราพกก็แบบอารมณ์ถุงแบบที่จริงๆแล้ว
อืม ถุง ถุงจิมอีกแล้วนะคะ
ที่จริงๆมันก็อยู่ในนี้แหละที่เรามีอะ
โอเค หมดแล้ว
ไปซื้อนี่มา
อะไร
โดนด่าตั้งแต่ตอนซื้อแหละว่ายิปจะได้ใช้หรอ
อืม
พี่บอกได้ใช้มันเป็นมอยส์เจอไรเซอร์เราใช้ระหว่างวันได้อะไรได้ คือเถียงตายนะเราแพงมากเลยนะอันเนี้ยแล้วพี่เขาพูดถูกว่าพี่น่าจะไม่ได้
<laughs> ขอดูดิอะไรอ่ะ
พอ พอมันซื้อแล้วอะแล้วพอพยายามจะใช้ระหว่างวันแล้วรับรู้ได้ว่าอาจจะเป็นเพราะช่วงนี้ผิวมัน sensitive หรือเปล่าก็ไม่รู้
อ๋อ
พอใช้ระหว่างวันมันเหนียวไปเจ๊จำวันแรกที่เจ๊หอมแก้มบีแล้วบอกว่าบีบอกว่าเหนียวได้ปะ
อ๋ออ๋อ จำได้ที่หน้ามันหนืดหนืดอ่ะ
หนืดทั้งหน้าเลยเพราะว่ามันหนักไปคืออะต้องรอหน้าแห้งมากๆคือของคิ้ว
อ๋อคิวโอ้ยคนนี้ชุ่มมาก มันเป็นรุ่น มันเหมือนรุ่นแดงอ่ะ คือเป็นแบบเอาไว้ปาผิวแห้งแบบจัดๆอ่ะใช่ปะ
โอ้อันเนี้ย่
ใช
นี่คือรุ่นแดงเหรอแต่บีชอบที่มันเย็นไงแต่พอเย็นเย็นให้ตายยังไงถ้าหน้าเหนียวขนาดนั้นนะมันก็ลำบากนิดนึง
เหนียวไปหน่อยอาจจะเหมาะกับเมืองหนาว
บีก็เลยว่าเออเดี๋ยวบีเอามาใช้ตอนกลางคืนก็ได้
เออเออ
เออแบบหลังจากทาเซรั่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยแหละก็เป็นอันนั้นน้ำกูก็หายร้อนแหละ
ใช่โอเค แล้วน้ำก็เป็นน้ำที่รองไว้แล้วก็ลืมลืมเปิดเหรอ
เปิดแล้วแต่ว่าแต่มันน่าจะไม่อุ่นแล้วหนึ่งสอ
เปิดแล้วกันหนึ่ง
งสามว้าว Prince Ali the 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 Ali Baba ตู้เสื้อผ้าของเราสองคนอะขยายให้มานะคะ
นี่ทุกคนคือ อ่ะ
ถ้าเกิดคุณเห็นมองความดีๆนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคร่าวๆคือว่าฝั่งซ้ายทั้งหมดที่มันเบี่ยงมาสีขาวอะคือของพี่กูเอง แล้วเห็นเห็นอีนี่ไหมอีก้อนก้อนเนี่ยอีก้อนก้อนที่โดนเบียดเอาไว้อะเนี่ยคือกู
มุม มุม
เนี่ย
ไว้แต่ฉันก็พับครึ่งแล้วนะ
คือเออเออจ้าจ้าจ้าอันนี้คือไม่ต้องแก้ตอนนี้ไม่ทันละ
ไม่ทันละจะกลับละ
ยิปซีนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยมาก ส่วนฉันกองกองเอาไว้เสื้อผ้าทั้งหมดที่ถูกใช้งานก็คือโดนพับเอาไว้นะคะ
ดูทำมึนสุดๆเลยอ่ะ
อันนี้คือกางเกงใช้แล้วที่จะใช้ซ้ำเสื้อผ้าที่ยังคงอยู่ข้างในกระเป๋าที่ยังไม่ได้ออกมา แล้วก็อันนี้จริง ๆ แล้วอะที่เนี่ยเขาจะมีแบบเวิร์กช็อปให้เราทำของแบบทำมือพื้นบ้านได้ แต่ว่ามาไม่ทันเวลาที่เขาทำก็เลยบอกโอ้ยไม่ทันแล้ว แล้วพี่เขากำลังทำอันสุดท้ายของเขาเองอยู่ที่เป็น staff อะเนาะเขาบอกเออรอแป๊บนึงครับเดี๋ยวได้นะเขาก็เลยเอาอันที่เขาทำอยู่แล้วให้เราดีก็จะเอาอันนี้แหละไป
อืม ถือ ค่ะ
ไว้ที่บ้านนะคะ เพราะว่า
แล้วก็มันห้อยคอไม่ได้ มันเล็กเกินไป เดี๋ยวเราพาไปดูตัวแม่เขาหน่อย ตัวแม่เขาอยู่ตรงนู้นนะคะ อันนี้ตัว baby อันนี้ตัวแม่นี่
เออ อันนี้คือตัวนั้น
mother
แต่อันนี้เอาไปไม่ได้นะคะ
ไม่ได้นะคะ เป็นของที่นี่ มันมี story นะคะ เหมือนน้องเขาจะเป็นสัญลักษณ์ที่เหมือนแบบป้องกันภัยอะไรใด ๆ ของชาวเผ่า อ่านมาวางแม่
อ่านมาแค่นี้เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมตัว
อ่านแค่นี้
เราไม่ได้เตรียมตัวคอนเทนต์เลยเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบได้แค่นี้แหละเราเราเรารู้แค่นี้เลยขอเรียนเชิญไปดูเมื่อกี้พี่ต้มชาดูชาก็ได้อยู่มาตั้งนานนะคะ
อ่าเดินมาชี้ ไปค่ะ
จะกลับบ้านอยู่แล้ว แล้วเหมือนกับบางทีมันเหมือนกับรายละเอียดมันเยอะเนาะ เก็บไม่หมด
อะไรอ่ะ
ตรงนี้เราก็นึกว่าเป็นที่ใส่แบบอารมณ์ซองชาที่เวลาเราไปโรงแรมจะชอบมีที่ใส่ซองชาเจ๊เคยเห็นใช่ปะแต่ไม่ใช่ค่ะ
อ่าอ่าใช่
เปิดออกมาเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่า box of health บิชอบอันนี้มากเลยประทับใจ
อุ้ยน่ารัก
คือเขาจะมีใบต่างๆใช่ปะใบตะไคร้สะระแหน่แล้วเขาจะเขียนสรรพคุณอะเห็นปะ
อืม อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ก็คือกล่องขุมทรัพย์เลยอะแล้วพอเปิดออกมาก็จะเป็นใบอย่างนี้
เออ โอ้ my god งดงา
น่ารักม ที่หายไปคือชาน่าก็คือเอามาใช้
อ๋อ
แล้วก็ทำออกมานะคะ เป็นชาถ้วยนี้
นี
ซึ่งยังไม่ได้ชิม่เลยนี่เดี๋ยวกำลังจะชิมแล้ว
โอ้เขาน้องมีสีม่วงนะคะทุกคน
กติกฉันพกมาเอง นี่ก็จะเอาชาใส่เข้าไป
Violet Tea ซึ่งสรรพคุณของชา
จับ
mix นี้คืออะไรบ้างคะ
ไม่รู้เลยมั่ว
กินแล้วหลับเลย ไหนโชว์ซิ
บ้าใครจะ
โอเค ทำดี
มันไม่ได้ไม่ได้แสดงนานมันเลยแบบก็เลยแบบฝืดนิดหน่อย
อ้าว
แต่ว่าอร่อยอะ
ดูปลอมมากอันไหนจริง
อร่อยจริง
เหรอ
ให้ชิม อร่อย ร้อน ลืมบอกลืมบอกลืมบอก sorry
ตั้งแต่สองแล้วนะมึง
เดี๋ยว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 พวกเราพวกเราหันมาทางนี้ ลิ้นเราม่วงวะหนึ่งสองสาม เออไม่ว่ะพี่เห็นผิดว่ะ มันไม่ควรจะม่วงเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบ very very สมุนไพรจริง อร่อยไหม
ไม่ชอบอ่ะ
หลายอย่างแล้วนะ ที่ฉันประทับใจแม่งไม่เคยอินกับกูเลย
คือเราว่าชอบอะไรไม่ค่อยเหมือนกัน ซึ่งก็เป็นอะไรที่
ก็ดี
ที่ด
จะได้
ี
contrast ในชีวิตนะคะ
ใช่ ส่วนต้นนี้นะคะ ถ้าทุกคนแผนมานะคะ
นี่ต้นอะไร
น้องคือต้นกวักมรกตเงิน ค่อนข้างเลี้ยงง่ายมากๆ น้องจะชอบแดดที่รำไรนะคะ แล้วก็ดินก็คือต้องเป็นดินร่วนนะคะ แล้วก็ต้องไม่แบบกักเก็บน้ำมากเกินไป
เออ
ไม่งั้นน้องจะเน่าและเสียชีวิต
อ่าโอเคนะคะ
ได้นะคะ
อันนี้ก็ผู้เชี่ยวชาญทางด้านพืชนะคะ
อืม ค่ะ นี่ก็เป็นพลูต่างๆนะคะ
อ่า
พลูพลู
ครูต่างๆนะคะ
ค่ะ
มุมอะไรคะ
ทุกคนจำได้ไหม นี่คือเฟอร์นันโดนะคะ
ทราบแล้ว
คนดีคนเดิมของเรานั่นเอง เราจะมาเปิดกระเป๋า
เปิดเผาอะไรอีก อ๋อ
What's in my bag เพราะว่านี่จะเป็นของฝากที่เราเพิ่งไปสอยมา ทุกคนถ้าใครอ่ะดูคลิปเชียงใหม่
ทุกคน
นี่คือแก้วที่เรา เล็งไว้ตั้งแต่ทริปที่แล้ว
โทษนะนี่มันสีชมพูเหรอ ทำไมดูตรงนี้แล้วมันเหมือนสีเนื้อเลยอะ
สีชมพู
แสงจริงจะเป็นชมพูอ่อนนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือมันดูเป็นสีเนื้อ
อืม ในกล้องมันดูเนื้อ นี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้เราอะกลับไปที่ร้านนั้นอีกครั้งนะคะ เพื่อไปเอาแก้วที่เล็งเอาไว้ตั้งแต่คราวที่แล้ว
อืม
นอกนั้นความซ้ำยังไม่ได้มีแค่แก้วนะคะ ความซ้ำอยู่ในอันนี้ด้วยนะคะ ก็คือเราไปเดินที่
บ้านข้างวัดแล้วก็เป็นร้านเดียวกันกับไอแหวนกระดุมทองเมื่อกี้ที่บิโชว์อะ
คราวที่เอานิกซื้อสร้อย butterfly ให้เรา แต่ว่าตอนนั้นสร้อยมันเป็นสีเงิน ตอนนี้เราได้สีทองเพิ่ม ก็สีเดิมๆ แล้วก็เจอคนนี้เป็นต่างหูที่แบบ
น่ารั
น่ารั
ก อุ้ยนี่สวยจริงๆอะเจ๊สวยจริง
กโอ้พาสเทลพาสใจ ก็อยู่ดีๆก็เป็น butterfly effect นะคะ อันนี้ก็เป็นของที่เราซื้อให้ตัวเอง เย
ๆเย้ น่ารักมาก้เลย
จบ
คราวที่แล้วที่ไปร้านเดียวกันน่ะ ที่เราซื้อของใช่ไหมเจเจซื้อสิ่งที่พี่อยากได้คือกำยาน
อ๋อ
คือเราได้กำยานมาเพราะตอนนั้นนะไปดมกำยานที่นั่นเรารู้สึกว่าเฮ้ยหอมจังเลยมันเหมือนกับเราไม่ค่อยเจอกำยานที่เป็นกลิ่นที่เรารู้สึกว่าเออมันใช้งานได้เรื่อยๆเพราะบางทีมันกลิ่นมันจะฉุนแล้วเป็นกลิ่นที่เราแบบไม่เรียกว่าไม่หอมนะแต่เรียกได้ว่ามันไม่ใช่ทางแล้วเราไม่ชินนะมันจะกลิ่นแบบสไตล์วัฒนธรรมมากๆใช่มันกลิ่นวัฒนธรรมที่บางทีเราเข้าไม่ถึง
อืม <laughs> กินวัฒนธรรม
แต่คราวเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเจเจซื้อให้ดีใจมากเลยเหมือนได้ของขวัญจากเจเจอะไรเงี้ย
เอ๊ะ
แล้วก็กลับบ้านไปแล้วก็โอเคถึงห้องแล้วหยิบขึ้นมาโอ๊ยกล่องก็ได้ก็ได้สูดเข้าไปเต็มปอดผิดกลิ่น กลิ่นวัฒนธรรมกลับมา แรงมาก ก็เลยพอกลับมารอบนี้นะคะ เราก็เลยตามหากลิ่นจนเจอ แต่ด้วยความที่ว่า tester คือไม่บอกเลยว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ แล้วก็ดมแล้วก็ต้องเทียบกล่องไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเจอแล้วค่ะ เป็นอันนี้นะคะ สุดท้ายเจซื้อให้บีซ้ำอีกรอบนึง ซึ่งกลิ่นที่เจออะแล้วกลายเป็นว่าเป็นกลิ่นที่ใช่ เป็นกลิ่นที่ชื่อว่า Golden Dragon
มังกร มังกร มังกรทอง
มังกรทองอ่ะ ดีใจมากเลยอะชื่อว่าเท่มาก แล้วก็ตรงกับกลิ่นที่เราต้องการด้วย รู้สึกว่า
ดูเสพติดยังไงก็ไม่รู้อะ
ดีมากไม่พลาดแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ได้มานะคะ ก็ด้วยความที่เราเริ่มเข้าวงการแล้ว เราก็จะไปต่อ
เธอเข้าวงการอะไร
กัวชา
น่ารักเพปโป
เหมือนแต่ละชิ้นที่ต่อให้อยู่ที่ร้านเหมือนกันนะน้ำหนักของแต่ละชิ้นแล้วก็
มันจะมีมุม
ขนาดไม่เท่ากัน ก็เลยเลือกอันที่อ้วนที่สุด แล้วกลายเป็นว่าสบายนะคะ ก็เดี๋ยวจะเนี่ยจะกลับบ้านไปลองหนังสือที่พกมาในทริปนี้พกเล่มนี้มานะคะ ค่อนข้างน่ารักมากเลยค่ะ ชื่อวะศิลปะแห่งการรักษาสมดุลชีวิตนะคะ
โอ้ balance ควรมากเหมาะกับเธอ
ต้องเอาน้องกัวชามาวางไว้ด้านบนหินด้านบนนี้
เอ้ย เขาเป็นครอบครัวเดียวกันนี่นะ
นี่ความพอดีนะคะ
เออ
ก็เล่มนี้ค่อนข้างชอบเลยค่ะคุยถึงเรื่องการรักษาสุขภาพทั้งในเชิงของทัศนคติทางการกินทัศนคติทางการออกกำลังกายอะไรต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงประมาณนี้แหละ ค่อยๆอ่านไป อีกอย่างหนึงที่อยู่ในกระเป๋าที่ช่วงนี้ค่อนข้างติดมากๆในการกินนะคะ คือติดการกินผงผัก
เฮ้ยเหรอ
ใช่ คือบีเองอ่ะ กินผัก
เฮ้ยอันนี้ไม่รู้
กินผักเยอะด้วย
เออเออ
กินผักแบบที่เป็นผักจริง ๆ ด้วย อันนี้พอมันเป็นห่อมันง่ายอะค่ะ
อืม
อันนี้ organic green mix นะคะ ก็จะเป็นแบบผงรวม
ดูหน่อยสิ
แล้วอันนี้ก็เป็นอารมณ์ของญี่ปุ่นที่เขาก็มีหลายยี่ห้อเหมือนกันไม่จำเป็นจะต้องเจาะจงก็ได้นะคะเลือกกันเอาเอง
เออ
อันนี้เป็นผงต้นอ่อนบาเล่อะเคยเห็นปะ
ไม่เคย
พวกที่อยู่ในดองกี้อะไรเงี้ย มันจะมีแบบที่วางเป็นกล่องๆอยู่ ก็คืออันนี้จะเป็นผงอ่อนต้นบาเล่บิชอบเอาอันนี้มาผสมกับนมอัลมอนด์
อ๋อ
ประมาณนี้ที่เหลือมันก็เดิมๆนะคะ
เราก็ดูไปแล้วนะคะว่ามีอะไร what's in my bag สามารถไปดูได้ที่ อี พี ปิ้ง ใช่
ขออยู่ในรูจมูก
มันแคบไป เธอโชว์เสื้อตัวนั้นสิที่เธอใส่มาที่หนาเหมือนคนจะไปญี่ปุ่นช่วยด้วย ทุกคนมันคือผ้านวมเคลื่อนที่เว้ย
I don't care.
เออ
นี่คือ outfit ของฉันในวันนี้นะคะ
ใช่
เอาไปตากฝน
แม่ง เสื้อแม่งโคตรหนา อืม แล้ววันเนี้ยฉันยืมเสื้อตัวนี้ไปใส่แล้วฉันดูแบบไม่ค่อยโอเคเลย
จะเจ๊หนาวไง
Not everyone can pull it off เข้าใจปะ
งั้นเดี๋ยวเราจะมาแฟชั่นโชว์รอบห้องวันนี้ให้ดูนะคะ
ใคร ใครจะทำ
ฉันทำเองโอเค
มึงต้องไปเริ่มจากนานรับเดินออกมา
เจ๊บิ๊กมันจะไม่เปิดประตูนะ
เออ
มันจะเป็นแบบแฟชั่นโชว์จริงๆอะ
ใช่ใช่
ห้าสี่สามสองแตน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 
มันร้องเพลงเองด้วย
แตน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 
อันนี้คือเดินแบบใด เดินแบบมี attitude เออ หยุดที่ mark เออ turn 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 ปึ้ง ปึ้ง ไหลจะชนกล้องแล้ว อ่ะ ไป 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 เฮ้ยทำไมเดินกลับทางเดิมอะ blocking อะไรวะเนี่ย โปรยดอกไม้เหรอหรือข้าวสาร
กระต่ายกระต่าย
หยิบกระต่ายออกมา
กระต่าย กระต่าย
หยิบกระต่ายออกมา
กระต่ายออกมา
สงสารทั้งคนดูและสงสารทั้งตัวเองเลยตอนเนี้ย
โพส โพส มันเป็นเวทีบันไดเลื่อน
เหนื่อยจัง แล้วนี่ก็ใกล้เวลานอนแล้วด้วย
โอ้
ทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้อ่ะ
พี่แก ตอนนี้
อยู่ดีๆมึงก็จะถ่ายมึงก็ไม่บอกกูก่อนเลยอ่ะ
ไม่เพราะว่าเอาจริงนะคิดถึงว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายยิบย่อยนี่หว่าคือขี้เกียจคิดอะ ขี้เกียจคิดว่าจะยังไงดีพรุ่งนี้ก็ถ่ายแม่งเลยอะไรเงี้ยก็ถ่ายเลยแล้วกันเพราะว่ายังไงคอนเทนต์อะ
อืม
มันอยู่ที่ใจถ้าเรามีใจเราก็ทำทุกอย่างได้
อะไรก็ทำได้ใช่จริงจริงจริง
ใช่ สงสารแม่คนนี้ที่สุดเพราะอะไรรู้ปะ
ทำไมอ่ะ
คือมันไม่ทันตั้งตัวอะไรทั้งสิ้นเลยคือบีเองก็เหมือนกับนึกขึ้นจะทำก็คือทำก็เอ้ยก็ไม่ได้ตั้งตัวเอาไว้เจ๊ get ปะแต่ว่าบีอ่ะโอเคกับการไม่ทันตั้งตัวไงเจ๊เข้าใจความหมายปะแต่บีรู้ว่าเดี๋ยวเจ๊ฝึกฝนหลังๆอยู่เดี๋ยวเจ๊พยายามจะแบบเหมือนทำอะไรที่ spontaneous ขึ้นมันดูออกเออทุกอย่างที่เขาไม่เคยทำเขาจะแบบอยากลองทำมันใหม่ๆอะค่ะอย่างเงี้ยหลายอย่าง
แต่อันเนี้ยมึงถามกูยังว่ากูอยากทำเปล่า
ไม่รู้ก็นึกว่าเธอกำลังใช้มันตรงนี้เป็นโจทย์แบบเหมือนกับแบบเปลี่ยนแปลงชีวิตอยู่หรือเปล่า
อ๋อ practice
practice ไหมจ๊ะ spontaneity แต่ขนมไม่น่ากินอยู่นะเอาจริงๆแล้วอะอันนี้หมกหม้อแกงเหรอหรืออะไร
practice
อุ้ยหม้อแกงว่ะปิดมันดีกว่าเอาหมวกกูยังไง
ทำไมต้องปิดหม้อแกงอะ
เพราะว่าเดี๋ยวกินอุ้ยขนมเค้กน่ากิน
เราเป็นคนไม่ชอบกินหม้อแกงเลยนะคะอ่าเราปิดหม้อแกงเหมือนเล่นไอ้นี่เลยอะที่เหมือนแบบเราสลับอะสลับอะเข้าใจได้แบบปึ๊บแล้วแบบ
เหมือนที่เขารู้ <laughs> ที่เขา อยู่ไหนอยู่ไหนปกติเรามาเชียงใหม่เราจะคิดว่าอะไรฮิตวะน้ำพริกหนุ่ม
อยู่ไหนอยู่ไหน อืมใช่
แคบหมู
ใช่ไส้อั่ว
ไส้อั่วไม่ใช่แค่อาหารเหมือนกับเรามาเชียงใหม่ก็จะโคมลอยหรือเหมือนสัญลักษณ์ของเชียงใหม่ก็ช้างหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ของที่เราเห็นบ่อยที่สุดในทริปนี้ไม่รู้ว่าเป็นพรหมลิขิตหรืออะไรนะคะคืออีนี่
เข้าใจเออเออ อืม
คือแม่งไม่ว่าจะไปที่ไหนอะทุกที่แม่งมีสุ่มอะ
ตอนแรกเราก็เหมือนแบบฉลองปะวะแต่ปรากฏมันคือสุ่มจริงๆทุกคนเพราะว่าเขาอะเขียนมาให้แล้วว่า
อย่างเงี้ย สุ่ม
สุ่มนะคะส่วนนี้ก็คือดอกเข็ม
ขาวตอนเด็กๆเราจะทำเสมอตอนที่มีดอกเข็มก็คือเราจะดึงอันนี้ออกมา tutorial วิธีการดึงเข็ม
การ ดึงเข็มทุกคน
หนึ่งสองสามได้แล้วแล้วก็หนึ่งสองสาม เขาต้องเอามากินไม่ใช่หรอพี่เห็นคน
นี่คือเข็มจากดอกเข็ม
มามาฉีดโบท็อกให้หนึ่งสอง
ไม่เป็นไรเพราะว่าเพิ่งเติมมา
โอเคงั้นไปฉีดโบท็อกให้
เออเธอฉีดเดี๋ยวเจ๊จะลอยไหม <laughs> ยกกระชับ
เอ อดีดี
ยกรู้สึกไหมคะว่ามันกระชับขึ้น
รู้สึกมากเลยค่ะคุณหมอ
แรกๆอ่ะมันจะตึงหน่อยนะคะแต่ว่าไม่ต้องตกใจอย่าอ้าปากกว้าง
อืม
อย่ากินอะไรที่เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะแล้วก็ถ้าจะกินน้ำอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม แรปไม่ได้แรปก็ไม่ได้นะหมออืมอืม
ให้ใช้ ให้ใช้หลอดเดี๋ยวหมอจะทำอีกข้างหนึ่งนะคะเพื่อความเท่ากันนะ
<chuckles> อยากได้ตรงคิ้วค่ะตรงคิ้วตรงคิ้วอืมอืมฝั่งไหนเลือกเลยค่ะอืม
เอาคิ้วฝั่งไหนดีคะ เอาฝั่ง เอาฝั่งนี้ไหมคะมันจะได้ตรงข้ามกันจะได้รับส่งนะคะ
อืมอืม อืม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 
โอเค
อื
คือตอนนี้นะคะต้องสังเกตดูว่าหน้าของคุณยิปโซเนี่ยคือมีความค่อนข้างละมุน
อืม
นะคะ แต่ว่าช่วงเนี้ยหมอรู้สึกว่าปรับเปลี่ยนโครงหน้าให้มีความคมสัน
อืม อืม อืม
และมีความ fierce มากขึ้น
อื
ซึ่งเวลาที่เรายกคิ้วเป็นแบบ foxy eye ตรงนี้นะคะ
ม อืมอืม อืมอืม
น่าจะดู fierce โงเฮงจะเปิดนะคะความเหมือนแบบมีอำนาจบารมีจะมานะคะโอเคเริ่มเลย
อืมได้ เรียกค่ะหมอ อืม อืม
เยอะไปไหมคะคุณยิปโซ
อืม กูทำได้ ทุกคนกูทำได้เอาไปไปเดี๋ยวอืมอืม
เจ็บนิดๆนะคะ
อืม
อ่า ตึ๊บประมาณนี้โอเคไหมคะ
อืมดีค่ะ
ดูกระจกก่อนนะคะ ดูกระจกไปพร้อมๆกับหมอนะคะ
อืมคุณหมอเขามีอาการเมื่อย
ถ้ารู้สึกว่า
ๆอืม
fierce แล้วแบบรู้สึกไม่ได้
อืม
อยากกลับมาเป็นไลฟ์สไตล์เป็นสาวแบบเกาหลีให้ดูน่าสงสารและดูแบวนะคะเดี๋ยวหมอจะทำการ
อืม อืม อืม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 
เคาน์เตอร์ในการยกตรงนี้นะคะ
เหี้ย พอแล้ว
ให้หน้าดูอ่อนโยนขึ้น
อื ม คือหลังจาก อี พี เนี้ยหน้ากูยับไปหมดเลยแล้วกูต้องไปหาหมอจริงแล้ว เห็นไหม อี พี อย่างเงี้ยสนุกเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจเว้ย
แล้วคนดูก็แบบ
ใช่
ได้เหรอพี่ กูดูอะไรเนี่ย
ใช่
นี่อะไรอะพิชาชิโออะใส่แว่นทำไมอะ
<laughs> ไม่จะบอกว่าผิดด้านนึกว่าจะบอกทักแก
กลับด้านกลางคืนด้วย
อ๋อ น่ารัก
เอ๊ะความสุ่ม
ความสุ่มนี่มีดอกไม้อยู่ข้างบนด้วยเจ๊ไม่แต่มีเพิ่งกินข้าวไปเอง
นี่ แล้วเสร็จปุ๊บ แต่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 
แน่แน่ แน่แน่แน่
แต่แต่เป็นบาหลีไง เคยเห็นป้าสาวบาหลีอ่ะเขาก็จะแบบ
เออ เออบาหลีอ่ะ พกอาหารอ่ะ
เขาก็จะอย่างนี้แหละ
อย่าตกนะมึงแต่แต่ อย่าลองตกระวังตกเดี๋ยวขนมหก
เฮียกูทำได้ แล้วมึงก็บ่นว่าทำไมมึงไม่มีแฟนซะดี แล้วมึงก็ให้เขาเห็นอะไรอย่างเงี้ย
มึงมัน
มึงจะมีผัวกี่โมง
แต่ เขามันต้องมีคนที่ชอบฉันที่ฉันเป็นแบบนี้ฉันยังชอบตัวเองที่ฉันแบบนี้เลย
ฉันก็ชอบเธอ ทำไม อี พี นี้มันน่าสงสารอย่างนี้วะ
นี่ พวกเราหรือเขา
กูไม่ได้สงสารตัวเอง
พวกเรานะคะจบแค่นี้นะคะกับ A Night in Chiangmai ค่ะไม่มีอะไรมากค่ะมีแค่พวกเราที่เป็นพวกเราแบบนี้นะคะแล้วก็ไม่ได้มีสาระไม่ได้มีประเด็นไม่ได้มีอะไรทั้งสิ้นนะคะมีแค่เรากับใจที่มีให้ทุกคน ปิ้ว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 รับไปซะ
จุกรู
ลาแล้วนะโอ้ย
แทงตา
แทงใจ bye bye ทุกคน see you again คราวหน้ากับยิบย่อย